เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่เป็นที่รู้จัก และใช้งานกันอย่างกว้างขวางในปัจจุบัน เราไม่สามารถพูดว่าไทยยังคงอยู่ในช่องว่างความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล ได้กลับต้องพูดว่า เราได้รับการเตือนให้เห็นถึงความจำเป็นที่จะเติบโตและเต็มไปด้วยความเป็นมืออาชีพในยุคที่เทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราและการเติบโตนี้ต้องมีการเติบโตทั้งในด้านทางเทคโนโลยีและด้านทางสังคมด้วยกัน เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช.ได้เปิดเผยโครงการที่เรียกว่า เน็ตคนละครึ่ง ซึ่งเป็นโครงการที่มุ่งเน้นให้ประชาชนกลุ่มรายได้น้อย พร้อมผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีสิทธิ์เข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 40GB ต่อเดือน โดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยกว่า 14 ล้านคนและจ่ายค่าบริการเพียง 160 บาทต่อเดือน รวมภาษีแล้ว ซึ่งเป็นราคาที่น่าสนใจและเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย แต่ที่น่าสนใจอีกคือการเติบโตของเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายการเติบโตนี้ต้องมีการเติบโตทั้งในด้านทางเทคโนโลยี และด้านทางสังคม ด้วยกันการเติบโตทางเทคโนโลยีที่เร็ว และมีความเป็นมืออาชีพสูง จะทำให้มีความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยี และเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึง การเติบโตทางสังคมก็เช่นกันการเติบโตทางสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน จะทำให้มีความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยี และเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึงการเติบโตทางสังคม จะทำให้มีความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยี และเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึง โครงการเน็ตคนละครึ่ง จึงเป็นการเติบโตทางสังคมที่มีความสำคัญ ซึ่งจะทำให้มีความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยี และเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึงการเติบโตทางสังคม จะทำให้มีความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยี และเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึง แต่ที่น่าสนใจอีกคือการเติบโตทางสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน จะทำให้มีความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยี และเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึงการเติบโตทางสังคม จะทำให้มีความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยี และเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึง โครงการเน็ตคนละครึ่ง จึงเป็นการเติบโตทางสังคมที่มีความสำคัญ ซึ่งจะทำให้มีความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยี และเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึงการเติบโตทางสังคม จะทำให้มีความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยี และเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึง แต่ที่น่าสนใจอีกคือการเติบโตทางสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน จะทำให้มีความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยี และเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึงการเติบโตทางสังคม จะทำให้มีความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยี และเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึง โครงการเน็ตคนละครึ่ง จึงเป็นการเติบโตทางสังคมที่มีความสำคัญ ซึ่งจะทำให้มีความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยี และเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึงการเติบโตทางสังคม จะทำให้มีความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยี และเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึง แต่ที่น่าสนใจอีกคือการเติบโตทางสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน จะทำให้มีความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยี และเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึงการเติบโตทางสังคม จะทำให้มีความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยี และเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึง โครงการเน็ตคนละครึ่ง จึงเป็นการเติบโตทางสังคมที่มีความสำคัญ ซึ่งจะทำให้มีความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยี และเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึงการเติบโตทางสังคม จะทำให้มีความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยี และเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึง แต่ที่น่าสนใจอีกคือการเติบโตทางสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน จะทำให้มีความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยี และเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึงการเติบโตทางสังคม จะทำให้มีความเท่